สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ภูภูวฤทธิ์ครับผม
ผมโฟล์คทัศน์ อินทิราชครับ
ค่ะเป็นไงคะสองคนหลังจากซีรีส์ on ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะกระแสดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
ใช่ฮะ
อืมแล้วสำหรับ อี พี แปดมันจะเริ่มมีความดราม่านิดๆอ่ะ
อืม
ของน้องชน
ของ
ใช่จะ
อย่าอย่าเรียกว่าของน้องโชนคนเดียวปะมันก็แบบของคนทั้งบ้านอะ
ไม่คือตัว
อ่าอ่า
spoil ไป
ตัวคุณอ่ะมีปัญหาอยู่คนเดียว
อ่าคุณโยนโยนให้ผมหมดอะอะไรไม่ดีอะผมหมดอะ
อ่า เอาก็คุณมันตัวเด็กมีปัญหาไง
คุณก็ใช่ย่อยแล้ว
เออดีกว่าปากพระพาแล้วฮะ
แล้วแล้วเด็กมีปัญหาละรักหรือเปล่าคะ
ไอ้
เอ่อต้องติดตามชมครับ
ผมไม่ตอบนะ
อ่ะงั้นงั้นถามถึง อี พี ที่ผ่านๆมาหน่อยว่าแบบความยากง่ายเป็นยังไงบ้าง
อืมช่วงแรกๆก็
ก็ ช่วงแรกๆก็เก่งอะมันเขาเรียกว่าอะไรนะแบบตื่นกล้อง
ใช่ ตื่นกล้อง
ใช่ครับแล้วคนเยอะๆแล้วมานั่งดูเราเราก็แบบเราทำไม่ได้เราก็เสียเวลาเขาเนาะ
อืมแต่พอหลังๆก็ดีขึ้นนะแบบ
ใช่พอสนิทเราก็ไม่ค่อยเกรงใจเขาเท่าไหร่
ใช่เพราะเพราะเราก็รู้จักแบบเริ่มรู้จักกับ
<laughs> ใช่
ทาง
เบื้องหลังใช่
พี่ทีมงานใช่
ถามหน่อยตกลงใครจีบใครก่อนในเรื่องนี้
เขา
ใช่ผมเฮ้ยเฮ้ยเราเราจะพูดอย่างนี้ไม่ได้
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
คือมันไม่เชิงว่าจีบอ่ะคือมันเป็นพี่เป็นน้องอ่ะมัน
อืม
เขาจะเรียกว่ายังไงอ่ะคือแบบอยากดูแลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ แล้วใครอ่อยใครก่อน
ผู้
อย่าเรียกภูชนชนชนอย่าเรียกภูอย่าเรียกภู
เอ้ยชอบ
อันนี้คือชีวิตจริงแล้วใช่ปะ
อันนี้คือชีวิตจริงไม่แสดงว่าตัวจริงภูก็ต้องเป็นคนขี้อ่อยใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ภูไม่ได้เป็นคนขี้อ่อยครับภูต้องมีชั้นเชิงก่อน
จริงเหรอ
จริง
แต่น้องชนคืออ่อยทุกซีนอะที่อยู่กับพี่ปราบเลยนะ
ใช่
จริงๆนี่ผมก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะคือแบบพอมานั่งดูย้อนหลังเนี้ยก็เฮ้ยใช่เหรอนี่เราเล่นอย่างนั้นเหรออะไร
ใช่ไงก็แสดงว่าเราเป็นคนขี้อ่อยในชีวิตจริงไง
เออ
อืม
เราตัวจริงมาเล่นไง
ไม่ไม่ไม่ผมผมแบบศึกษาตัวละครแบบลึกซึ้งไงเออ
เสีย
ถือว่าทำกันบ้านมาเยอะ
เออขนาดเขาหนีไปตกปลายังตามไปอ่ะ
ทำการบ้านดี
เออ
ฮะ <laughs> เขาเดี๋ยวเราทำ
ยายะ ได้ดูวะเนี่ย
เราไม่เขาแม่ทำหมูทอดไง
ไม่ต้องถามว่าเล่นเองหรือเปล่า
<laughs> แม่ทำหมูทอดเราก็แบบมันกินไม่หมดแล้วก็ไปให้เขาช่วยกินเพราะเขากินเยอะไง
แยกล่าง
แล้วเราจะได้
อืม
เออ
แล้วเราจะได้รู้ว่าเจ้าชายกบเป็นใครช่วงไหนใกล้ยัง
เออ
อีใกล้แล้ว
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีบอกเลยไหม
ไม่ได้ดิ
ไม่หมายถึงบอกว่าเออเจ้าชายกบจะมา อี พี ไหน
อ๋อไม่ได้อย่าบอกเขาสิ
ไม่ได้เหรออ๋อโอเคโอเค
แล้วเจ้าชายกบเมื่อไหร่จะเลิกอุ้มกบ
เออ
อ่ะ
<laughs>
เอออันนั้นตุ๊กตาปะ
เออตุ๊กตาอาจจะไม่ใช่คนที่คุณคิดก็ได้เออ
เออ
แฟนๆก็ต้องรอลุ้นดูเอาเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วหลังจากที่เราสองคนดูตัวเองแล้วเรารู้สึกยังไงคะ
อืม
มีความรู้สึกยังไงกับตัวละครที่เราแสดงไป
ก็
อ่อยดีครับ
ก็รู้สึกเขินนะเออเอาจริงกับฉากแบบไม่คิดว่าตัวเองจะแบบเล่นได้แบบนี้หรือแบบบางครั้งก็อาจจะดูว่าตัวเองเก่งไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
นะครับแอบแซบตลอดแหละผมอะผมว่าย้อนดูก็
ขายของกินตลอดทุกซีนเลย
อ่ะ
อยากอยากจะเอาไม้เรียวไปตีตัวเองเลย
อ่าใช่ใช่ผมก็แบบอะไรเนี่ยใช่เราทำอย่างนั้นเหรอ
ขอหนึ่งคำถามทำไมตอนอยู่ห้องเราให้เขานอนพื้นแต่พอไปห้องเขาไปนอนเตียงเขา
เออ
ผมเป็นเจ้าของบ้านไงผมเป็นเจ้าของบ้าน
เอ้ยแต่อันนี้มันคือกลายเป็นห้องของเปล่าแล้วนะ
แต่ผมเป็นเจ้าของบ้าน
ทำไมทำไมอ่ะต้องต้องมีสิเราถึงเรากระโดดตู้มเลยนะ
เราง่วงนอน
เดี๋ยวห้องคุณก็มีให้นอน
<laughs> มันนอนคนเดียวห้องมันกว้างมันเหงา
อ๋อก็คือเขาอยากมานอนกับผมนั่นแหละครับ
อ่าแล้วทำไมแอร์ถึงเสีย
อ๋อก็ใช้บ่อยไงครับคือมัน
มันเก่า
มัน ใช่มันเก่าแล้วพอซ่อมไปอ่ะมันไม่ได้คุณภาพไงมันก็เลยพังไว้ใช
อ่าอ่า ใช่ใช่ช่างแอร์ไม่ดีครับ
่ ใช่ใช่ใช่แบบปากก็ไม่สามารถทำได้
อืม
อ่าแล้วทำงานกันมาขนาดเนี้ยคิดว่าเราสนิทกันขนาดไหนล่ะ
โอ้โห
อันนี้การตดให้กันดมได้ฮะ
<laughs>
อืมอ่ะงั้นมีมีเรื่องอะไรสนุกสนุกระหว่างกันและกันเล่าให้ฟังไหม
โอ้โหคือไป
มันก็สนุกตุดตอน
ไปไปกองมันสนุกตลอดอ่ะเสียงหลง
<laughs> เออใช่ <laughs> เนี่ยอยู่เงี้ยอยู่กองก็เสียงหลง
<laughs> ใช่
บ้างคีปโลบ้าง
เดี๋ยวนะเออใช่
เล่นมุกแป๊กบ้างก็พวกผมก็เนี่ยคุยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับเหมือนเหมือนคนบ้าสองคนคุยกันในกอง
<laughs> ใช่
แล้วนอกจากซีรีส์นี้เราจะได้เห็นผลงานของโฟกกับภูอีกไหม
ก็ต้องรอติดตามนะครับผม
แล้วมันมันมันบอกได้แล้วนี่ไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ซีซั่นสอง
บาร์เทอร์ซีซั่นสองครับ
และฉาก love scene นะคะจะมีได้เห็นไหมในซีซั่นแรก
มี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 
มี แต่แต่ยังไม่บอกว่าจะมา อี พี ไหนเนาะ
ใช่ใช่มีแล้วก็เห็นแล้วไงมันก็มีตัดตรง
ใช่
อะไรนะเพลงที่เพลงเพลงเราอะ
teaser แล้วก็แค่พี่น้องเพลง
ใช่ครับเพลงแค่พี่น้องใช่ฮะ
พูดถึงเพลงหน่อยที่ร้องคู่กันเป็นยังไงบ้างยากง่ายยังไง
โห easy
อ๋อ สบายมาก
สบาย
<laughs>
อาจจะตีสอง
อ่ะมันเป็นมันเป็นครั้งแรกของเราเรารู้สึกยังไงบ้างกับการมีเพลง
<laughs> ตื่นเต้นครับ
รู้สึกอยากจะทำตั้งนานแล้วฮะเราแบบเพิ่งมาได้ทำแล้ว
อืม เออใช่
พอได้ทำก็ตื่นเต้นเนาะ
เพราะมันเป็นสิ่งที่แบบพวกผมสองคนก็ชอบอยู่แล้วว่าเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาทำก็แบบดีใจ
อืม อืม
แล้วคิดว่าเราจะได้ได้เห็นผลงานเพลงจากทั้งคู่อีกไหม
โอ้โหเสียงดีขนาดนี้แล้ว
นะ
ต้องให้ทางผู้ใหญ่ครับ
ยังจริงยังมันดีขนาดนี้แล้วก็
<laughs> คือคือพูดยังเสียงหลงเลยอะ
แล้วเราได้เห็น feedback ของแฟนๆหรือยังว่าเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับที่เราปล่อยเพลงไปแล้ว
อืม
ปล่อยเพลงไปเหรอครับ ก็ดี เขาบอกว่าร้องเพราะมากเลย ผมก็งงว่าเอ้ยนั่นเสียงผมหรือเปล่านะ
เฮ้ยแต่แต่เพราะจริงอันเนี้ยเพราะจริงใช่ใช่แบบฟังเองยังคิดว่าแบบเฮ้ยเราร้องเหรอวะ
อ่าเพราะ
<laughs> ไม่ก็เราร้องนี่แหละ แต่ว่าแบบทำไมเพราะจังเลยอ่ะ อืม
อืม
อืมก็คุยกันเองแล้วหนึ่ง
อืม อ่ะ
อ่ะหลังจากหลังจากที่ทั้งหมด
โอเค
on ไปทุกอย่างแล้วตอนนี้นะคะเรามีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหม
ก็ ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากมาในอ้อมอกอ้อมใจของเราแฟนคลับทุกคนนะครับ รักนะน้องชายรักนายครับผมนะครับ ซีซั่นหนึ่งแล้วก็มีเดี๋ยวมีซีซั่นสองด้วยครับ
โอเคค่ะ
อ๋อแล้วก็ฝากเพลงแค่พี่น้องด้วยนะครับของพวกเรานะครับผมพวกเราร้อง อย่างเต็มที่แล้วก็ อ๋อ ร้องเหรอ
อะไรอ่ะ
สัก โชว์สักนิดโชว์สักนิดท่อนฮุกสักนิด
อ๋อ ใครคือผมไม่ได้ขึ้น
โอ้โหแล้วเสียงเพิ่งตื่น ก็เป็นแค่พี่น้อง
พี่ร้องผิดคีย์ป่ะ
ไม่ควร
<laughs>
มันถูกแล้วขี้ถูกแล้ว
เราร้องเพลงเดียวกันวะเนี่ย
ถูกเพลงเดียวกันเพลงเดียวกัน
เพลงเดียวกันเนี่ยเวลาแบบเล่นกันก็จะแบบเถียงกันตลอดแบบเนี้ย
ใช่
อ่ะให้แฟนๆฟัง
อ่า
ไป
ในช่องการช่องทางการติดตามในช่อง YouTube เราได้เนาะเพลง
ใช่ครับ
ฝากฝากเพลงนิดนึง
อ๋อ
แล้วก็ฝาก brother underscore จี ที อี นะครับ ทาง YouTube แล้วก็ทาง ไลน์ ที วี นะครับ รักนะน้องชายรักนายครับผมนะครับ เลื่อนไปเลยก็จะมีเพลงของซีรีส์เราเนี่ย ทุกเพลงเลย อยู่ข้างล่างครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ